คือผมเองอะเป็นเกมเมอร์คนหนึ่งเลยเว้ยเป็นเกมเมอร์จริงๆจังๆแหละผมเล่น ซี ผมเล่น ซี เอส จี โอ ซี เอส โก อะเกมเคาน์เตอร์อะรอบบินนะชั่วโมงบินประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมงผมเล่นเกม Trail Runner เกมวิ่งอะเป็นหมื่นชั่วโมงอะผมเล่นตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่อนุบาลสองอะผมเล่น L ตั้งแต่ไม่รู้ว่าตอนที่มันเข้า Garena ใหม่ๆผมเล่น HoN ตั้งแต่เข้า Garena ใหม่ๆผมเล่นอะไรอีกอะผมเล่น DotA อะ Dota อะผมเล่น Warcraft สามอะตั้งแต่เด็กอะผมเล่นเกม Commando เล่นเกม Play เกมเหี้ยไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่เชื่อปะที่ทุกอย่างที่ผมเล่นมาไม่ยากเท่าเกมหนึ่งที่ผมเคยเล่นมาก่อนเป็นเกมที่ผมเพิ่งค้นพบผมเพิ่งได้รู้จักจริงๆก็คือเราเล่นมานานแล้วแหละแต่เพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวว่าเออกำลังเล่นเกมอยู่มันคือเกมแห่งชีวิตเว้ย cringe ปะมันฟังดู cringe นะแบบเกมแห่งชีวิตคือเหี้ยอะไรเนี่ยทุกคนเล่นเกมกันอยู่ผมก็เล่นเกมอยู่คุณก็เล่นเกมอยู่พ่อแม่คุณก็เล่นเกมอยู่เพื่อนคุณก็เล่นเกมอยู่ทุกคนกำลังเล่นเกมอยู่ทุกคนอยู่ในโลกนี้โดยการที่กำลังเล่นเกมแห่งชีวิตกันอยู่มันเป็นเกมที่โคตรยากเลยเว้ยเหี้ยยากเหี้ยยากชิบหายยากสัสๆแต่ว่าก็สนุกอยู่นะคือเอาจริงๆนะต่อให้มันไม่สนุกไม่ต่อให้มันไม่สนุกแล้วไงต่อคุณจะฆ่าตัวตายเหรอเออคือการจบเกมของคุณก็คือฆ่าตัวตายไม่ได้บอกให้คุณฆ่าตัวตายนะแต่ว่าเออนะคือคุณเกิดมาแล้วคุณก็ยอมรับในการเล่นเกมแล้วเหมือนแบบตอนที่คุณคลอดออกมาคุณแบบกดตกลง term term of service term of service อ่ะกดตกลงในการเล่นเกมนี้นะกดตกลงปุ๊บนะเรียบร้อยแล้วคุณโดนกดตกลงไปแล้วไงคุณก็ต้องเล่นเกมนี้ทีนี้ผมเข้าใจเว้ยทุกคนอ่ะเกิดมาก็มีโหมดต่างกันมีทั้งคนที่เกิดมา easy mode medium hard hard ที่เหี้ยเก็ตปะคนที่มา easy mode คืออะไรคนที่แบบเกิดมารวยจัดๆหน้าตาดี genetic ดีเล่นเวทแป๊บเดียวแม่งหุ่นเบิกแล้วมีเงินหนามีเงินลงทุนล้มมาก็ล้มล้มมันกองหมอนนี่คือคนที่เกิดมา easy life easy mode คนที่เกิดมา medium ก็แบบเกิดมาพอกินพอใช้พอมีเงินซื้ออะไรได้บ้างอาจจะไม่ได้มีเงินเหลือเยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ลำบากก็อันนี้คือคนเกิดมา medium คนส่วนคนที่เกิดมา hard โหมด hard แบบผมเกิดมาจนไม่ได้หล่อรวยต้องพัฒนาเองกันหมดเก็ตปะทั้งหน้าตาทั้งรูปร่างทั้งเงินทั้งสไตล์การแต่งตัวทั้งทุกอย่างต่างๆทุกอย่างต่างๆการจีบผู้หญิง flirting game ทุกอย่างต้องฝึกเราเกิดมาโมเนเราเกิดไม่รู้ดิถ้าคุณดูคลิปผมอยู่ถ้าคุณยังฟังผมอยู่ตอนเนี้ยเราอาจจะคล้ายๆกันเราเราอาจจะมีอะไรคล้ายกันหวังว่าจะเป็นแบบหวังว่าจะเป็นแบบนั้นละกันซึ่งเราสองคนอาจจะเกิดมาในโหมด hard เราผมกับคุณเราน่าจะเกิดมาในโหมด hard ซึ่งไม่เป็นไรโหมด hard ไม่ได้แปลว่าจะเล่นไม่ได้ที่สำคัญคนที่เกิดมาในโหมด hard อะกับคนที่เกิดในโหมด easy อะถ้าคุณผ่านไปได้คนในโหมดโหมด hard อะคุณจะเก่งกว่า คุณลองนึกดูนะเว้ยถ้าคุณ คนที่มันเล่นแบบ นึกนึกถึงอะไรดี Trail Runner อย่างเงี้ยสมมุติว่าคุณแค่แบบกดวิ่งเป็นอะ คุณคุณเล่นในโหมดเล่นด่านเหี้ยอะไรวะ โทษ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 เปลี่ยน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 สมมติว่าคุณเล่นกีตาร์สมมติว่าคุณ ฝึกได้แค่ตีคอร์ด ฝึกแค่ตีคอร์ดก่อน ก็ได้อย่างนั้นแหละ <coughs> แต่ถ้าคุณแบบมาถึงฝึกแบบฝึกเพลงที่คุณชอบเลยฝึกหมดยากแบบฝึกโซโล่ฝึกสเกลฝึกทุกอย่างฝึกแม่งฝึกแม่งฝึกแม่งฝึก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 คุณก็จะเป็นหมดไงคุณจะเก่งกว่า คือไอ้เหี้ยมันเป็นการยกตัวอย่างที่ค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนนิดหน่อยเพราะว่าการฝึกตีคอร์ดมันเป็น basic อยู่แล้วการที่เราฝึก basic อะดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่ ช่างแม่งคุณ get สิ่งที่ผมจะสื่อแหละนะมั้งอืมทีนี้ ผมจะสื่ออะไรคือผมจะบอกว่า เออชีวิตเราแม่งคือเกมเว้ยชีวิตชีวิตเราแม่งไม่ต่างเหี้ยจากเกมเลยทีนี้ อยากให้คุณลองมองเว้ยว่าแบบชีวิตอะไม่เหมือนเกมคุณอย่าไปเกิดมาแบบไอ้เหี้ยกูเกิดมาจนมากูแม่งเอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้ว่ะแม่งกูแม่งไม่ชอบเลยไม่ดีเลยอะ ไม่อยากไปเป็นแบบนั้นเหมือนคลิปที่ผมเหมือนที่ผมบอกในคลิป Growth Mindset อะลองกลับไปกลับไปย้อนดูได้ว่าเราควรจะคิดที่จะพัฒนาเราควรคิดว่าทุกอย่างแม่งเติบโตได้แม่งพัฒนาได้คือคุณเกิดมาในโหมด hard ใช่เปล่า คุณก็คุณก็ค่อยค่อยๆทำ quest คุณก็ค่อยๆฝึกไปค่อยๆทำในสิ่งที่มันง่ายไปก่อนค่อยๆเริ่มต้นจากอะไรง่ายๆนึกภาพของ Ragnarok นะเว้ยคุณไม่ได้คุณไม่ได้เริ่มต้นมาแล้วคุณไปตีบาโฟแล้วคุณ get เปล่าคือคุณเวลหนึ่งคุณเป็น Novice แล้วไปตีบาโฟไอ้เหี้ยคุณโดนบาโฟแบบดีดนิ้วแบบ คุณตายห่าไอ้สัสไอ้เหี้ยแต่จริงๆเวลสิบคุณตีบาโฟนะเหี้ยบาโฟปลอมไอ้สัส คือคุณเวลหนึ่งมาคุณตีอะไรคุณตีกระต่ายคุณแทงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะกระต่ายไม่ตอบโต้คุณด้วยคุณแทงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะคุณก็เริ่มได้เวลใช่ป่ะพอคุณเวลสิบปุ๊บคุณไปแทงตัวเหี้ยวะหนอนเหรอ ตัวไม่รู้อะลืมแล้วคุณก็แทงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะบางทีมันตีคุณกลับด้วยคุณตีมันตีคุณกลับคุณก็เริ่มเลือดลดคุณก็เจ็บด้วยไอ้เหี้ยทั้งๆที่แบบมันเป็นแค่หนอนโง่ๆอะ คุณยังเจ็บเลยอะ get ป่ะเพราะคุณยังเวลน้อยอยู่แต่คุณลองนึกภาพพอคุณเริ่มเวลสิบไปใช่ป่ะคุณคุณ up skill คุณ up class คุณไปตีตัวอื่นคุณเริ่มไปตีแมลงคุณเริ่ม up class เวลสี่สิบเริ่ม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 คุณเวลร้อยแล้วคุณลองนึกยากนึกนึกภาพคุณกลับมาตีไอ้ตัว กระต่ายเหมือนเดิมอะ คุณแบบดีดนิ้วทีเดียวกระต่ายแม่งตายทั้งฝูงเลย เออไอ้เหี้ยเหมือนกับชีวิตอะ คือ สมมติว่าคุณ คุณยัง ไม่กล้าพูดกับคนอื่นใช่เปล่าสมมุติคุณยังไม่กล้าพูดกับคนอื่น คุณก็เริ่มจากการที่ พูดนิดๆหน่อยๆถามนิดๆหน่อยๆเหมือนที่ผมเคยบอกฝึกวิธี อ่า ฝึกพูดฝึก conversation อะไรสักอย่างอะลองกลับไปย้อนดูได้นะอีกอันหนึ่งนะคุณก็เริ่มฝึกไปนิดๆหน่อยๆทีนี้คุณเริ่มพัฒนาอะไรบ้างคุณเริ่มพัฒนาตัวเองพัฒนารูปร่างหน้าตาการแต่งตัวต่างๆนานานะพอคุณเริ่มแบบแต่งตัวดีจัดๆเลยแต่งตัวแบบดูดีจัดๆเลยแต่งตาแอะ หุ่นดีจัดๆเลยออกกำลังกายมาเยอะมากหน้าตาดีจัดๆเลยคุณรักษาหน้าตาใช้สกินแคร์ใช้กันแดดหล่อรวยเท่สุดเท่ทีนี้จากเมื่อก่อนคุณแบบจะเดินไปทักคนผู้หญิงคนหนึ่งแบบเออเออโทษทีนะครับชื่ออะไรครับอ่าขอเบอร์ได้ไหมครับขอไอจีได้ไหมครับกลายเป็นตอนนี้คุณแบบเดินเดินเข้าไปในผับแบบคุณแค่พยักหน้าผู้หญิงแบบว่าเฮ้ยพี่เอ้ยมีแฟนหรือยังอะขอขอเบอร์ไอจีหน่อยจากที่คุณไปเดินไปขอไอจีเขาผู้หญิงเดินมาขอแทนอ่านึกภาพออกปะนึกภาพออกปะเก็ตสิ่งที่ผมจะสื่อปะคล้ายๆกันนี่แหละชีวิตเราแม่งคือเหมือนเกมเลยเว้ยไอ้เหี้ยคือเราแค่แบบต้องปรับ mindset เว้ยแล้วเราต้องแบบคิดไว้ว่าเราแม่งพัฒนาได้เหมือนกับ growth mindset เลยคือเราพัฒนาได้เราต้องค่อยๆ up skill ค่อยๆ up level แถมชีวิตอะแม่งคุณ get range ปะคุณเริ่มตั้งแต่ศูนย์ขวบถึงเจ็ดสิบแล้วกันสมมติว่าคุณตายที่เจ็ดสิบอะ range แม่งไกลมากนะเจ็ดสิบปีอะไอ้เหี้ยคืออย่างในเกมต้องแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว level up มันแบบมันไวไปไงคือในชีวิตจริงอะมันก็มัน up ได้แต่ว่ามันใช้เวลาหลายปีแบบสองปีสามปีอย่างเงี้ยผมทำคลิป YouTube อย่างเงี้ยคือผมผมก็คิดนะว่าแบบไอ้เหี้ยหกเดือนกูจะทำให้ได้แบบหนึ่งแสน sub ไอ้เหี้ยหนึ่งปีกูจะได้หนึ่งแสน sub เนี่ยผ่านมาหกเดือนผมได้สี่ sub หกเดือนผมได้พอได้สี่ sub get ปะแต่ในหกปีข้างหน้าผมอาจจะได้สี่แสน sub อ่าอ่า get ปะเราต้องมองในระยะยาวเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปคิดมากนะค่อยๆทำคือถ้าสมมติคุณแบบว่าไอ้เหี้ยผมไม่อยากทำอ่ะออกกำลังกายมันเหนื่อยอ่ะมันนานอ่ะมันใช้เวลาหลายปีอ่ะกว่าหุ่นจะดีอ่ะผมทำ YouTube อ่ะอีกตั้งนานหลายปีอ่ะกว่าจะกว่าจะมีคนดูอ่ะคุณลองนึกย้อนกลับไปนะเว้ยว่าคือยังไงอ่ะเกมคุณก็เล่นอยู่แล้วยังไงตอนนี้คุณก็เล่นเกมอยู่แล้วถ้าคุณถ้าคุณไม่ยอมทำอะไรสักอย่างก็เหมือนคุณ เอ เอฟ เค แถมเวลามันก็ผ่านไปอยู่ดียังไงเวลามันก็ผ่านไปอยู่ดีฉะนั้นคุณก็ทำทำไปเลยคุณออกกำลังกายวันละครั้งก็ได้สองอาทิตย์ครั้งก็ได้ไอ้คิดอย่างน้อยให้มันแบบฝึกเป็นนิสัยค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มนิดๆหน่อยๆจนแบบเออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองยังไงมันก็ต้องพัฒนาเว้ยจริงๆนะไม่รู้อะคือผมแม่งอยากอยากจับมือคุณมาแบบทำทุกอย่างเหี้ยที่มันดีต่อสุขภาพได้ดีต่อชีวิตคุณได้แต่แบบมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองอะนะเออจริงๆแล้วสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวคุณเองเอาเป็นว่ามีเท่านี้แหละคือถ้าคุณสงสัยอะไรที่แบบอะไรจะพัฒนาชีวิตตัวเองได้นั่นนี่นู่นก็ได้อย่างเงี้ยเม้นถามไว้ได้เลยผมยินดีที่จะตอบยินดีที่จะช่วยทุกอย่างนะทุกวันจริงๆคุณเม้นพันพันเม้นผมก็ไล่ตอบตอนเนี้ยจริงผมว่าไม่มีใครเลยจริงถูกมากนะอืมขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีแล้วกันนะครับขอขอให้ไม่คิดมากไม่ซีเรียสมากเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราค่อยๆพัฒนาไปนะเราเติบโตไปด้วยกันนะอืมไหนๆเราก็เล่นเกมอยู่แล้วอะเรามีเพื่อนร่วมทางเล่นเกมด้วยกันดีกว่านะครับผมก็เท่านี้แหละบ๊ายบาย